สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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 โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับครูแอปและ Teacher ไมค์นะคะ
Hello kids, I am Teacher Mai.
เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ว่าตอนนี้คุณครูอยู่ที่ไหนกันเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คุณครูอยู่ที่ห้องเรียนค่ะ
We are in the classroom.
วันนี้ครูแอปก็มีคำคล้องจองผักมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำคล้องจองไปพร้อมๆกับครูแอปนะคะ ต้นหอมนี้ดี ชื่อนี้คือผัก แตงกวาแฟงฟัก ถั่วฝักยาวยาว มะเขือสะอาด ผักกาดก้านขาว ของกินหวานคาว น้องสาวใช้ผัก เก่งมากค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ท่องคำคล้องจองผักไปแล้ว เด็กๆรู้จักผักอะไรบ้างคะ ช่วยบอกคุณครูหน่อยค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูแอปและก็ Teacher ไมค์จะมาแนะนำผักให้เด็กๆได้รู้จักกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ Teacher ไมค์คะ
Are you ready? All right, since you're ready, let's start.
เด็กๆอ่านออกเสียงตาม Teacher ไมค์นะคะ
Vegetable, vegetable. Let's spell the word vegetable. V E G E T A B L E. Vegetable.
แปลว่าผักนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มชนิดแรกกันเลยค่ะ คะน้า คะน้า
Kale, kale.
บรอกโคลี บรอกโคลี
Broccoli, broccoli.
มะนาว มะนาว
Lemon, lemon.
มะเขือเทศ มะเขือเทศ
Tomato, tomato.
เห็ด เห็ด
Mushroom, mushroom.
พริกหวาน พริกหวาน
Bell pepper, bell pepper.
ฟักทอง ฟักทอง
Pumpkin, pumpkin.
มะระ มะระ
Bitter gourd, bitter gourd.
เก่งมากค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแอปก็มีเพลงกินผักกันเถอะเรามาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาร้องแล้วก็เต้นไปพร้อมๆกับครูแอปนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นยืนเลยค่ะ กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปีฟักทองกะหล่ำปี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
Very, very good.
สำหรับวันนี้นะคะครูแอปและ Teacher ไมค์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามว่าในครั้งต่อไป คุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Bye.